คนนึงถามว่าเกิดกามราคะควรพิจารณาอย่างไรครับ
กามราคะพิจารณายังไงมันก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นั่นคือสิ่งที่มันมีอยู่จริงในตัวคนทุกคนต้องบอกว่าคนทุกคนเกิดมาจากกามการที่กามปรากฏไม่ใช่เรื่องผิดปกติไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรแต่ สิ่งที่เราจะ สามารถทำได้ก็คือการระลึกถึงพระรัตนตรัย ตั้งสติ มีหิริคือความละอายการที่ไม่ละเมิดเกินกว่าความเป็นจริงที่เราจะกระทำ ฉะนั้นเรื่องกามราคะนี่มันไม่ได้ บอกตรงๆว่าเป็นเรื่องของพระอนาคามีนะเป็นสิ่งสิ่งที่ละได้ ท่านท่านปุถุชนหรือแม้แต่พระโสดาบันเองพระสกทาคามีเองยังยังมีสิ่งเหล่านี้เป็น เป็นสิ่งที่อยู่ในประจำธาตุประจำขันธ์ นอกจากพระ อนาคามีกับพระอรหันต์เท่านั้นฉะนั้น ให้มองเป็นเรื่องธรรมดาอย่าเป็นมองเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปแก้ไขเพราะกำลังโดยปกติกำลังเราไม่พอหรอก ที่จะไปแก้ไขกามเพราะถ้าจะไปแก้มันน่ะมันจะหนักไปใหญ่บางคนถึงกับสู้กามราคะไม่ได้แล้วฟุ้งซ่านและเสียหายไปกว่านี้แต่วิธีการที่ดีที่สุดคือหนึ่งตั้งจิตไว้ในกุศลธรรม คือระลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วก็มีหิริมีความอดทนฝึกฝืนควบคุมตนเอง เอาแบบฝืนมันตรงๆนี่แหละ ฝืนที่จะไม่ทำตามมันตรงๆนี่แหละ การฝืนเนี่ย แม้จะไม่ใช้บทธรรมหรือหลักธรรมข้อใดมาแก้ไขก็ตามแต่มันใช้ได้ประโยชน์จริง อาจจะทุกข์กับเวลาที่มันอารมณ์อารมณ์บีบคั้น
อืม
มันก็ต้องยอมทุกข์พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะนั้นก็ถูกกามราคะบีบคั้นอยู่เหมือนกันในคราวที่เป็นโสดาบันเนี่ย ถูกกามราคะบีบคั้นอยู่เจ็ดวันคือพระโมคคัลลานะถึงจะสิ้นอาสวะกิเลส พระสารีบุตรเนี่ยถูกกามราคะบีบคั้นอยู่ตั้งสิบห้าวัน วันที่สิบห้าถึงจะสิ้นอาสวะกิเลส ฉะนั้นในขณะที่มันเกิดขึ้นให้รู้แล้วก็ ให้ตั้งจิตอยู่กับพระรัตนตรัยอย่าไปต่อสู้หรืออย่าไปแก้ไขแล้วก็ตั้งหิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะเกรงกลัวต่อบาป ให้ดีแล้วก็ฝึกฝืนอารมณ์เหล่านี้อยู่เสมอ อย่าคล้อยตามอย่าโอนตามอย่าเอนตาม เท่านี้แหละ